อุดมการณ์ไม่ใช่การถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่นนะการเมืองไม่ใช่เรื่องธุรกิจในครอบครัวการเมืองเป็นเรื่องของประเทศชาติท่านนั้นป๊อกท่านเป็นผู้ให้ช่วยเหลือชาวบ้านใส่ใจลูกน้องท่านจะพูดอยู่ตลอดเวลาขึ้นมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะลูกน้องทั้งนั้นในการสร้างกันขึ้นมาแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ยืนด้วยกันมันก็ต้องแข่งกันหมด ผมเองเป็นคนตำบลแสนสุขหรือตลาดหนองมนก็เป็นคนบ้านเดียวกับท่านกำนันเป๊าะคุณปู่ผมก่อนดีกว่าพี่ชายของคุณย่าผมท่านก็เป็นกำนันตำบลแสนสุขคนแรกตอนนั้นท่านกำนันเป๊าะผู้ใหญ่บ้านคุณปู่ผมเสียท่านกำนันเป๊าะเป็นกำนันมายาวทั้งทางการเมืองและครอบครัวผมตระกูลผมก็เป็นนักการเมืองมาตั้งแต่แรกนะฮะแต่ผมเองเนี่ยเกิดจากครอบครัวที่ยากจนเพราะคุณย่าผมเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือคนสมัยก่อนคุณพ่อผมก็ไม่ได้เรียนตามเรียนแค่จบแค่ป .4 ฉะนั้นทางการเมืองแล้วเราหมดสิทธิ์แล้วแต่เราบังเอิญเรามาชอบการเมืองบังเอิญชีวิตมาโคจรพบกับท่านกำนันเป๊าะเนี่ยเขาก็สนับสนุนเราเป็นสทแสนสุขจนวันหนึ่งมีเลือกตั้งปี 54 เราก็ลงสสพรรคพลังชน ท่านเป็นผู้ให้ท่านจะบอกว่าให้ช่วยเหลือชาวบ้านนะฮะให้ความใส่ใจสิ่งที่ได้กลับมามันจะมากมายหลายร้อยเท่าเราต้องเป็นผู้ให้ก่อนสองคือความใส่ใจลูกน้องความเป็นอยู่เหมือนเราครับเรามีลูกน้องในบ้านเราต้องถามไหมครับว่าใครมีความต้องการยังไงใครอะไรยังไงคือท่านจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่าท่านขึ้นมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะลูกน้องทั้งนั้นในการสร้างกันขึ้นมาพอท่านดูแลลูกน้องดีคนก็เข้ามาเยอะมันก็เป็นฐานปริมิตที่แข็งแรงท่านเวลาเลือกตั้งท่านไม่ต้องไปเดินเองท่านยกหูไปทีละตำบลทีละอำเภอมันก็ได้หมดแล้วคะแนนผมว่าท่านเป็นไอดอลในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใครมาเดือดร้อนท่านต้องช่วยก่อนแล้วสิ่งที่ท่านได้กลับมาคือเวลาท่านเอ่ยทุกคนก็จะช่วยกลับมานี่คือทางการเมือง เปลี่ยนไปเยอะครับเพราะว่าคนเก่าๆที่อยู่ก็ออกมาเกือบหมดผมก็ออกเกือบจะคนสุดท้ายมาต้องยอมรับว่าท่านได้จากเราไปทุกคนมันก็ต้องมีเส้นทางชีวิตที่ต้องเดินเราต้องยอมรับว่าสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่พวกเราทุกคนคือก็เป็นเหมือนกับลุงป้อมอย่างเงี้ยกาวใจทุกคนแต่วันหนึ่งท่านกำนันไม่อยู่แล้วเนี่ยทุกคนก็มีเส้นทางชีวิตทุกคนบางครั้งอุดมการณ์มันไม่ได้ถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกันไปโดยที่อุดมการณ์เราอาจจะไม่ตรงกับรุ่นต่อไป คือจริงๆมันไม่ใช่คู่ขัดแย้งแต่อุดมการณ์มันไม่ตรงกันมากกว่าคือต้องยอมรับว่าผมเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เพราะพรรคพลังประชารัฐเพราะลุงป้อมเป็นคนสนับสนุนผมท่านลุงตู่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้ให้ความไว้วางใจผมแล้วถามว่าวันนี้ถ้ามีการเลือกตั้งครั้งหน้าผมจะยืนข้างใครผมต้องยืนข้างคนที่ให้โอกาสผมมาบริหารประเทศมาในวันนี้ป่ะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ยืนด้วยกันมันก็ต้องแข่งกันหมดแต่ถ้ายืนด้วยกันมันก็เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันป่ะฮะมันก็ต้องแบ่งกันได้นี่
แม้จะเป็นลูกนายเก่า
เอาผมเรียนอย่างนี้ว่าเหมือนเราเป็นเจ้าของบริษัทเราจ้างพนักงานทำงานเนี่ยเขาทำดีเราต้องขึ้นเงินเดือนเราต้องจ่ายเขาแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาออกไปทำงานบริษัทอื่นเราจะว่าเขาเนรคุณได้ป่ะวันหนึ่งที่เขาทำงานให้เราเขาทำสุดความสามารถทำให้บริษัทเราเติบโตเราต้องให้โบนัสเขาป่ะครับเราต้องดูแลครอบครัวเขาไหมครับอย่างพนักงานเขาทำเพื่อช่วยเหลือบริษัทให้เติบโตแข็งแรงเพื่อที่เขาจะอยู่นานๆแต่ถ้าเกิดอุดมการณ์หรือแนวคิดไม่ตรงอ้าวคุณไม่ต้องโบนัสไม่มีโบนัสไม่มีโบนัสไม่มีโบนัสมันก็อยู่ไม่ได้ที่อื่นให้โบนัส10 เดือน8 เดือนเขาต้องทำอะไรเขามีคนข้างหลังป่ะครับแต่นี่คือเรื่องเปรียบเทียบไปเห็นแต่ผมเองเนี่ยไม่ได้ขัดแย้งวันนี้เราอยู่กับคนที่ให้โอกาสเราผมจะบอกว่า ก็ต้องยอมเขา แล้วก็ทิ้งพรรคพลังประชารัฐทิ้งลุงตู่ผมจะทำไงมันทำไม่ได้ถูกไหมครับแต่ถ้าเขาบอกว่าอ่ะอุดมการณ์เดียวกันไกล่เกลี่ยกันว่าใครอยู่ตรงไหนมันก็ไปกันได้ คือไม่ใช่การเมืองไม่มีใครเป็นเจ้าของแต่พยายามจะทำให้ทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมดแล้วก็รวมอุดมการณ์กันคือผมพยายามให้ทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็เป้าหมายเราคือต้องสร้างชลบุรีให้แข็งแรงไม่ได้คิดว่าจะต้องไปแข่งกับใครเราอาจจะแข่งเรื่องอุดมการณ์มากกว่าแต่ถ้าไม่ได้แข่งเรื่องของการยิ่งใหญ่มันไม่ใช่ทุกอย่างมันเป็นคลื่นกระทบฝั่งหมดนะครับ ไม่แตกแต่เป็นเรื่องของการปรับปรุงปรับเปลี่ยนแล้วก็ผลัดใบเพราะเรามีลุงป้อมเป็นหัวหน้าพรรคสนับสนุนลุงตู่เป็นนายกทุกคนมันก็ต้องการแบบนั้นถ้างั้นวันนี้ถ้าอุดมการณ์ใครแปรเปลี่ยนก็ต้องว่าเขาไม่ได้เพื่อนคือเพื่อน แข็งแรงกว่าเดิมก็ไม่ได้ว่าเพื่อนพี่เขานะแต่ว่าความเปลี่ยนอุดมการณ์ถ้ามันไม่เหมือนกันบางทีเขาก็ออกไปสร้างบ้านใหม่อันนั้นเราก็ยินดีกับเพื่อนแต่คนที่อยู่บ้านเดิมกันอยู่ที่อุดมการณ์เดียวกันเนี่ยมันก็สามัคคีกันแล้วก็ไปแนวทางเดียวกันผมยังมั่นใจพลังประชารัฐก็เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครั้งต่อไปแล้วก็สนับสนุนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิมอุดมการณ์ไม่ได้แปรเปลี่ยนแต่การปรับแต่งปรับเปลี่ยนในตัวสมาชิกมันมีกันบ้างแค่นั้นเอง นอกจากท่านไม่เสนอตัวเป็นนายกแล้วนอกจากลุงป้อมเลิกจากการเป็นหัวหน้าพรรคแล้ววันนั้นก็คือเราต้องมานั่งดูว่าใครอุดมการณ์เดียวกับเราหรือเราจะสร้างอุดมการณ์แล้วชวนคนมาอยู่ อันนั้นจริง
แต่ว่าเกมการเมืองเปลี่ยน
ก็ต้องอยู่ผมนักรบบาดเจ็บก็เจ็บตายก็ตายผมนักรบผมไม่ได้คิดว่าจะต้องกระโดดไปกระโดดมาผมอยู่กับใครผมก็อยู่ตรงนั้นเจ็บก็เจ็บตายก็ตายเพราะถามว่าถ้าผมไม่มีท่านทั้งสองผมก็ไม่มีวันนี้นะผมจะพ่ายแพ้จะบาดเจ็บตายก็ตายมันไม่ใช่เรื่องยาก ผมต้องการเห็นความมั่นคงของพี่น้องประชาชนต้องการให้นักการเมืองเป็นน้ำดีต้องการให้เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนและต้องการให้เราต้องทุ่มเทยึดมั่นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และพี่น้องประชาชนเป็นหลักที่ผมต้องการแค่นี้จริงๆถ้าใครอุดมการณ์เดียวกันมันก็ร่วมอุดมการณ์เดียวกันแค่นั้นเองนะครับ